ท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตกันบ้างนะครับ จังหวัดภูเก็ตครับแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เน้นปฏิบัติตามมาตรการ VUCA หากพบการติดเชื้อให้ติดต่อรพสตในพื้นที่หรือคลินิกอุ่นใจเพื่อขอคำแนะนำ แพทย์หญิงสุภลักษณ์ละอองเพชรรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเปิดเผยว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นพื้นที่นำร่องรับนักท่องเที่ยวจึงมีโอกาสพบผู้ติดเชื้อสูงส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยสีเขียวซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตได้กำหนดมาตรการแก้ปัญหาออกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มีการเฝ้าระวังตรวจคัดกรองเมื่อเข้าจังหวัดระหว่างพำนักและก่อนกลับประเทศโดยจัดให้มี Hotel Isolation มีการ เอ็ม โอ ยู กับโรงพยาบาลเอกชนให้กำหนดให้โรงแรมมี Hotel Room Isolation ร้อยละห้าของจำนวนห้องพักเพื่อรองรับการติดเชื้อ
สำหรับมาตรการในกลุ่มคนไทยนะคะได้มีการเปิดคลินิกอุ่นใจเพื่อประเมินอาการคัดแยกกลุ่มผู้ติดเชื้อผ่านการลงทะเบียน Home Isolation และมีการจ่ายยาพาวิพิราเวียสำหรับกลุ่ม หกศูนย์เจ็ด นอกจากนี้นะคะได้มีการขยายจุดจ่ายยาพาวิพิราเวียในการให้บริการในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลพร้อมทั้งมีการจัดทำแพลตฟอร์มภูเก็ต Organization COVID Care พี โอ ซี ซี นะคะเพื่อในการบริหารจัดการ Home Isolation สร้างความมั่นใจแก่ผู้ติดเชื้อและครอบครัวจัดบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนนั้นได้รับวัคซีนมากที่สุดเน้นปฏิบัติการตามมาตรการ VUCA นะคะคือ V คือเป็นการเร่งฉีดวัคซีน U คือป้องกันตนเองครอบจักรวาลรักษาระยะห่างล้างมือใส่หน้ากากอนามัยพยายามอยู่ในที่โล่งและ C สถานการณ์สถานประกอบการนะคะในการปฏิบัติต้องปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting และ A คือการตรวจ เอ ที เค เป็นประจำค่ะ
ซึ่งหากพบการติดเชื้อให้ติดต่อรพสตในพื้นที่หรือคลินิกอุ่นใจครับเพื่อขอคำแนะนำโดยเน้นให้ผู้ที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยดูแลตนเองที่บ้านจะมีการจัดยาและเวชภัณฑ์ให้และมีการติดต่อระบบการแพทย์สาธารณสุขได้ตลอดเวลาหากมีอาการขึ้นมาก็จะมีระบบส่งต่อโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วครับ